ราศีมิถุน ถึงมีอุปสรรคเข้ามาแต่ด้วยพลังกายพลังใจของคุณในช่วงเวลานี้มีอย่างเต็มเปี่ยม ท้ายที่สุดคุณสามารถที่จะก้าวผ่านปัญหาต่างๆ เหล่านั้นไปได้อย่างแน่นอน ดวงการงานมีความมั่นคงเป็นฐานเดิมอยู่แล้ว แต่ในส่วนของคนที่อยากจะขยับขยายอยากที่จะเปลี่ยนแปลงงาน ก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงนี้บางท่านอาจได้แรงสนับสนุน หรือมีคนชักชวนให้คุณไปทำงานที่ที่ดีกว่าเดิม ดวงการเงินเทวดาฟ้าดินเป็นใจให้เงินทองของคุณในเวลานี้ไหลมาเทมาความตั้งใจในการหาเงินของคุณในเวลานี้ไม่สูญเปล่านั้น ทำให้เวลานี้สภาพคล่องทางการเงินของคุณอยู่ในมุมดี ดวงความรักอาจมีความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้างสิ่งสำคัญต้องรีบปรับความเข้าใจกันเพราะถ้าปล่อยให้เวลานานไปปัญหาอาจจะบานปลายไปมากกว่าเดิมจนยากที่จะแก้ไขได้ ดวงสุขภาพสุขภาพดีแข็งแรงไม่มีอะไรต้องกังวลส่วนใครที่มีโรคประจำตัวก่อนหน้าแค่คุณกินยาตามคุณหมอแนะนำก็ไม่มีอะไรต้องกังวลในเรื่องนี้ ข้อควรระวังบริวารอาจสร้างเรื่องปวดหัวมาสู่คุณบางคนสามารถที่จะสอนให้กลับมาดีได้แต่บางคนคุณอาจต้องเลือกตัดหางปล่อยวัดไป เคล็ดลับเสริมดวงชักชวนคนทำบุญไม่ว่าจะเป็นการทำบุญอะไรก็ตามก็เป็นมหามงคลเสริมดวงชะตานอกจากนั้นคุณอาจได้มิตรจากการชวนคนทำบุญในเวลานี้อีกด้วย